นิ่งรีวิวไว้เฮ้ยมันแล้วแก้วตานิ่งรีวิวไว้เฮ้ยมันแล้วกันได้ Oh baby นิ่งรีวิวไว้เฮ้ยมันแล้วแก้วตานิ่งรีวิวไว้เฮ้ยมันแล้วกันดานิ่งรีวิวไว้เฮ้ยมันแล้วเพื่อนเอ๋ยมาดูกันมาดูกันนิ่งรีวิวไว้เฮ้ย
อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก่อนจะขอกราบสวัสดีไม่ใช่เคยแล้วกันยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้ผมมีเมาส์ gaming จากแบรนด์ ASUS เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมกับรุ่น ASUS TUF Gaming M สาม นะครับเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างขนาดใหญ่พอสมควรเหมาะกับคนที่ชอบจับอะไรแบบเต็มไม้เต็มมือนะครับมันจะอุ้งอุ้งมือนิดนึง นี่คือรูปผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับตัวเมาส์ รองรับไฟ อาร์ จี บี ผ่านโปรแกรม ASUS Aura Sync นะครับผมอยู่ในตระกูล TUF Gaming TUF เป็นตระกูลหนึ่งที่อยู่ในแบรนด์ ASUS มี TUF มี อาร์ โอ จี แล้วก็มี ASUS ธรรมดา TUF เนี่ยเป็นเครื่องหมายเหมือนว่าทนถึกทนอะไรประมาณนี้ หน้าตาตัวกล่องเป็นอย่างนี้ นี่นะครับโลโก้มันนะฮะ ด้านนี้เป็นยังไงบ้าง ASUS TUF Gaming M สาม เป็นเมาส์แบบ Optical นะครับ นี่ ฟังก์ชันของตัวเมาส์นะครับผม มีไฟแสดงสถานะปรับ ดี พี ไอ ได้ตั้งแต่ สองร้อย ถึง เจ็ดพัน ดี พี ไอ ครับผม อ่ารองรับไฟ อาร์ จี บี มีปุ่มกด เจ็ด ปุ่ม ประกัน หนึ่ง ปีอ่าแล้วก็เป็น ยู เอส บี แบบ สองจุดศูนย์ ตามนี้ รองรับ Windows สิบ ด้วย พัน เฮิร์ตซ์โอเค พร้อมแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเวลา นะครับผม เมาส์ตัวนี้ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผม หาซื้อกันได้ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่แล้ว นะครับ แต่ก็ลองดูกันเพื่อนๆ เผื่อใครชอบ ก็จะได้ไปหามาใช้งานกันราคา ไม่แรงนะครับสำหรับแบรนด์ ASUS ถือว่าราคาดีนะครับตัวนี้ มา ปึ๊บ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 ใครอยากดูชัดๆ ปรับจอเป็นแบบ สี่ เค นะครับ ผมปล่อยไฟล์เป็น สี่ เค ปึ๊บ ออกมามีอะไรบ้างในกล่อง พบกับ น่าจะเป็นสมุดคู่มือนะครับผม บอกตำแหน่งต่างๆของตัวเมาส์ใต้เมาส์ เรามารีวิวกันแบบบ้านๆ เราก็ต้องแกะกันแบบบ้านๆเช่นกันนะครับ นี่แบบนี้ ฟิง การปรับ ดี พี ไอ ต่างๆ อะไรต่างๆ นะครับ อ่าแล้วมันจะบอกว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง ด้านหลังมีอะไร ไม่มีอะไรที่น่าสนใจสำหรับเรา อ่าแล้วก็มีคู่มือแบบเป็น warranty card แบบนี้ เป็นภาษา อังกฤษ ผสมจีนเกาหลีอะไรอย่างนี้ ไม่มีอะไร มาดูที่ตัว Product กันดีกว่า โอ้ ถอดสายได้ไหมเนี่ย ถอดสายได้ไหมอยากรู้ ไม่น่าจะถอดสายได้ครับ แต่เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ครับ แกะยังไงเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ให้เดานี้ เออโอเค ชึบออกมาแล้ว มีนะครับเป็นโฟมกันกระแทกมา เขียนว่า TUF Gaming นะครับ อ่ะ นี่คือขนาดเมาส์นะครับผม เป็นสีดำเงา นะครับ ด้านข้างเป็นพลาสติก ยางๆนิดนึง ตรงปุ่มกดตรงนี้เป็นพลาสติก เคลือบเงาหน่อยๆนะครับ ผสมผสานกัน จะออกคล้ายๆเหมือนดำด้านแต่ไม่ใช่นะเพื่อนๆ ตรงนี้มีโลโก้ไฟ อาร์ จี บี ติดสีวนอยู่ตรงนี้นะครับ ฟังเสียงการกด มาตรฐานเหมือนเมาส์ธรรมดาทั่วไป ไม่ดังแรงมากดังแก๊กๆ พอลื่นหูนะครับ ปุ่มกดไม่ก้องแก๊ง งานดีใช้ได้นะครับ มาตรฐานดี ด้านใต้เป็นที่ยึดเกาะพื้น ผมว่าโอเคนะกำลังดีครับ เหมาะมือฮะ ผมรู้สึกดี ด้านล่างก็เป็น Razer นะครับ cursor มันต่างๆ เป็นยางนะครับ อ่ะ โอเค สายยาวประมาณ น่าจะเมตรนิดๆอ่ะโอเค เดี๋ยวผมลองเสียบคอม แล้วทดสอบให้ได้ชมกันครับ โอเค ผมเสียบเจ้าเมาส์เข้ากับตัวเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้กับคอมพิวเตอร์ ผมสัมผัสได้ถึงอะไรที่มันเป็นอะไรที่มีความมั่นคงมาก มาลองใช้ไฟดูที่ว่าจะเป็นยังไง เอฟเฟกต์อะไรต่างๆได้ไหมนะครับผม กับโปรแกรมที่เขาบอกว่ารองรับนะ เปิดละ โอเค นี่ เห็นไหมตรงนี้ ไฟมันก็จะเปลี่ยนตามเฉดสีที่โปรแกรม setup เดี๋ยวผมลองก่อน อ่า แบบนี้ นี่ให้เห็นแบบนี้ดีกว่า แบบนี้เลย แบบนี้เลย นี่นะครับ เอฟเฟกต์ก็ปรับตามธีมนะครับ เมาส์ตัวอื่นของ ASUS ผมก็ตามเหมือนกัน อย่างเช่นตัวนี้ที่เสียบอยู่มันก็ไปด้วยกัน สามารถใช้ Aura Sync นะครับ ในการควบคุมแสงสีเดียวกันหมดเลยนะครับผม เห็นไหม เหมือนกัน อืม เห็นไหมเห็นไหมวึบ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 อ่ะดูเว็บวับวับวิบวับอันนี้ก็ตามตามด้วยนะ ตัวที่ผมใช้อยู่คือ อาร์ โอ จี นะครับ สีชมพูอ่อนน่ารักครับผม นี่ เพลง ต้องมีเพลงมันถึงจะกระพริบไงนะครับ ผมกำลังปรับค่าตามจออยู่นะครับ นี่ นะครับ โบ๊ะบะโบ๊ะบะบัวบะอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับ ASUS TUF Gaming M3 ไปเป็นเจ้าของก็ได้ผมว่าขนาดเมาส์มันก็ใช้ได้เลยมาตรฐานดีนะครับ สังเกตได้ที่ผมใช้เมาส์ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันก็คือ เป็นรูปแบบจับเต็มไม้เต็มมือเหมือนกันนะผมฝากไว้ด้วยครับกับ TUF Gaming M สาม ราคา หนึ่งพัน บาท มีทอนเล็กน้อย หาซื้อได้ตามร้านค้า คอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วไปแถวบ้านเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ไปก่อนฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรอีกก็ติดตามกันไว้ subscribe กันไว้ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายไปละจ้า ยูฮู